ความยินดีด้วยที่คุณได้กลายเป็นคนแรก ที่จะเริ่มต้นการฝึกตนบนโลกมนุษย์ คุณมีคำถามอะไรไหมซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกซีชวงหยาน เออ ฉันอยากถามว่าถ้าฉีดน้ำยาเข้าสู่ร่างกายไปแล้ว แต่ไม่สามารถปลุกพลังพิเศษขึ้นมา พวกเรายังจะสามารถฝึกยุทธต่อไปได้ไหม แน่นอน แต่ทุกๆคนก็จะมีวิธีการฝึกตนที่แตกต่างกันออกไป โอเค ฉันเข้าใจแล้ว เริ่มต้นการฝึกตนได้ มนุษย์แต่ละคนจะมีโอกาสเลือกอาชีพฟรีแค่คนละหนึ่งครั้งเท่านั้น หลังจากคุณเลือกแล้ว เราจะ teleport น้ำยาประสานยีนไปให้คุณ คุณจะต้องใช้มันโดยทันที โอ้ สุดยอดน่ารักมาก special effect พวกนี้มันสุดยอดมากเลย น่าเบื่อจังแฮะ ถ้าหากว่าพลังไม่ถูกปลุกให้ตื่นขึ้น คุณจะต้องทำคะแนนภารกิจให้เพียงพอ เพื่อแลกเปลี่ยนกับน้ำยาประสานยีนในภายหลัง คุณต้องการจะใช้โอกาสนี้ตอนนี้เลยหรือไม่ ไม่เป็นไรงั้นฉันจะฝึกยุทธและจะลองคิดดูก่อนว่าฉันจะเลือกไปในเส้นทางไหน เทพธิดาแห่งความยุติธรรม ได้โปรดเริ่มการฝึกยุทธได้เลย ในขั้นแรกคือการฝึกยุทธขั้นปานปรับแต่ง ฉันจะมีหน้าที่รับผิดชอบในการตรวจสอบความคืบหน้าในการฝึกยุทธของคุณ และวางแผนปรับปรุงมันให้สอดคล้องเหมาะสมตรงกันกับอาชีพที่คุณได้ทำการเลือกไว้ นอกจากนี้เพื่อที่จะได้เทคนิคลับในการฝึกยุทธขั้นสูง คุณจะต้องให้ความร่วมมือและทำผลงานเพื่อมวลมนุษยชาติ ในตอนนี้ฉันจะส่งวิชาลับปานปรับแต่งขั้นหนึ่งไปให้คุณ ฉันจะอธิบายใจความสำคัญของวิชาลับให้แก่คุณทีละประโยค โปรดปฏิบัติตามเนื้อหาและพยายามฝึกฝนด้วย เข้าใจแล้ว นี่มันการฝึกตนขั้นปานปรับแต่งบ้าบออะไรกัน นี่ทุกคนสามารถได้ยาประสานยีนจริงๆเหรอ แบบนั้นฉันก็สามารถแข็งแกร่งขึ้นได้สิ ฉันมาดูไลน์นี้เพราะอยากเห็นซีชวงหยาน แต่ว่าหากเธอทำมันสำเร็จฉันก็อยากจะลองดูนะ ซีชวงหยานเธอจะต้องทำให้สำเร็จให้ได้นะ พวกเราจะสนับสนุนเธอเอง จะล้มเหลวก็ไม่เป็นไรนะ เธอจะเป็นเทพธิดาของพวกเราเสมอ ขอแสดงความยินดี คุณได้ทะลวงขั้นไปที่ขั้นหนึ่งปานปรับแต่ง ขอแสดงความยินดี คุณได้ทะลวงขั้นไปที่ขั้นที่สองของปานปรับแต่ง ขอแสดงความยินดี คุณได้ทะลวงขั้นไปที่ขั้นที่สามของปานปรับแต่ง การทะลวงขั้นอย่างต่อเนื่อง แน่นอนว่าจะส่งผลกระทบต่อรากฐานการฝึกยุทธ ฉะนั้นคุณควรจะพักเสียก่อน และโปรดทำตามคำแนะนำของสามขั้นแรกเพื่อหลอมรวมเป็นหนึ่งกับพื้นฐานวรยุทธ์ด้วย ฉันได้ยินว่าการฝึกยุทธในระดับที่สูงขึ้น จะสามารถเพิ่มอายุขัยได้อย่างนั้นเหรอ เป็นเรื่องจริง ต่อจากขอบเขตปานปรับแต่งคือขอบเขตก่อตั้ง ขอบเขตขั้นก่อตั้งจะทำให้ช่วงชีวิตยืนยาวขึ้นได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี และถ้าหากเป็นขอบเขตแก่นทองคำช่วงชีวิตจะยืนยาวได้ไปอีก ห้าร้อย ปี นอกเหนือไปจากเรื่องอายุขัยแล้ว ความแข็งแกร่งของคุณก็จะยังเพิ่มพูนขึ้นด้วย พลังโจมตีจะรุนแรงยิ่งกว่าขั้นปานปรับแต่งไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เอาแหละทุกคน การสาธิตการฝึกยุทธในวันนี้ได้หมดเวลาลงแล้วนะ อันที่จริงมันยังมีรายละเอียดยิบย่อยอีกมาก แต่ทุกคนจะต้องไปสัมผัสกันด้วยตัวเองนะ บ้าเอ้ย นี่ฉันสามารถมีชีวิตยืนยาวได้ขนาดนั้นเลยเหรอ การฝึกยุทธมันแลดูง่ายจัง ฉันอยากจะฝึกบ้าง นี่ฉันจะหากำไรฝึกยุทธได้ที่ไหน ฉันอยากได้ ใครที่ต้องการฝึกยุทธได้โปรดตั้งปาร์ตี้กับฉันด้วย หลังจากที่เราฝึกยุทธแล้วเราจะกลายเป็นทหารเลวหรือเปล่านะ เฮ้ยไม่ต้องไปคิดมากหรอก ถ้าหากว่าพวกแกไม่ฝึกยุทธพวกแกก็จะตาย แต่ว่าถ้าหากพวกแกฝึกยุทธพวกแกก็จะสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ สาวน้อยซีซวนหยานคนนี้เขาของจริงแฮะ เธอไปถึงขั้นสามของปานปรับแต่งเร็วกว่าอัจฉริยะอย่างฉันอีก พรสวรรค์ของนายถือว่าดีแล้วนะ แต่ว่าพรสวรรค์ของเธอน่ะดูเหมือนจะดีกว่า อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเลย ฉันคงจะต้องประกาศแล้วแหละว่ามนุษย์คนอื่นจะต้องไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบ ไปยึดซีซวนหยานเป็นพื้นฐาน รับทราบในท่านกูจินซาน ฉันจะประกาศเรื่องนี้ให้เอง ในตอนนี้ยังมีปัญหาอื่น